เนี่ย เฟืองอ่ะมันเป็นเลสเป็นมีเนียมเนี่ยไม่ใช่เลสเนี่ยเป็นมีเนียมและแกนเฟืองเนี่ยครับมันเป็นแบบนี้เห็นไหม เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องใส่เข้าไปอย่างนี้เอาให้ถูกข้างนะข้างนี้อยู่ฝั่งนี้นะฝั่งฝั่งตัวหนอนนะ เราต้องเข้าอย่างนี้แต่ว่ามันดันไม่เข้าถ้าเป็นพลาสติกอ่ะมันพอฝืนได้แต่พอมันเป็นเหล็กอ่ะ มันฝืนไม่ได้ง่ายๆนะ ผมเอาไม้ขึ้นมาลองแล้ว วางอยู่บนขา วางอยู่บนขาเก้าอี้อีกทีนะไม่ได้วางตรงกลางวางตรงกลางเดี๋ยวแตกเดี๋ยวดูนะผมจะตีให้ดู ใช้พลาสติกนะครับอย่าใช้เหล็กนะใช้เหล็กหัวมันจะบี้ใช้พลาสติกนะเนี่ยผมใช้พลาสติก เอามือจับระวังมือแหกนะครับ เพราะผมโดนไปทีละเข็ดละเจ็บ ดูนะ นี่ลงมาละ อันนี้ลงง่ายหน่อย เหลืออีกนิดนึงนะครับต้องให้มันสุดเฟืองเลยนะไม่งั้นมันจะขัดกัน โอเคลงสุดเฟืองแล้ว เห็นไหม เท่านี้เป็นใช้ได้ครับอันนี้แหละที่ต้องการให้ดู นะเฟืองใส่เสร็จเอาตรงนี้ใส่ พอใส่เสร็จนะเราลองหมุนดู หมุนดูว่าตัวนี้มันฝืดไหมนะ เนี่ย ถ้าหมุนได้ ถ้ามันหมุนไปหมุนมาได้ก็โอเค เราเอามือหมุนตัวมันเลยไม่ไหวนะครับเราต้องเอามือดันเฟืองนะดันเฟืองเพื่อให้ตัวหนอนนั้นมัน มันมีสปริงมันมีสปริงรับแรงอยู่ อันนี้พอหมุนได้แล้ว โอเค ถ้าอย่างนี้นะเราประกบคืนก่อนแล้วเราไปลองก่อน ประกบลงเสร็จไขน็อตนะครับไม่ไขน็อตเดี๋ยวมันดีดออกดีดออกนะ นี่อ่ะเดี๋ยวเราไปลองกัน จ่ายไฟนะครับแล้วลองดูว่ามันหมุนไหมนะถ้าไม่หมุนก็หล่อลื่นอีกนะ แต่ผมว่าน่าจะหมุนแล้วเพราะผมทำนานแล้วหล่อลื่นอยู่นานแล้ว ไม่รู้เห็นมานะสังเกตที่ตรงนี้นะ มันหมุนสุดแล้ว โอเคถ้าอย่างนี้ใช้ได้ครับ เราก็ประกอบคืนครับถอดมาก่อนนะไขมันออกมาก่อนนะ แต่เรามีขาวฉีดเข้าไปนะครับไม่งั้นเฟืองกบกันเดี๋ยวเฟืองมันแตกนะ ลองพับไม่พับก่อน แล้วค่อยไข ไอ้ captiva มันดีหน่อยมันมันมีตัวล็อกมันไม่หลุดหรอก มันจะมีตัวล็อกอยู่ไม่ต้องจับนะ โอเค กลาง เปิดไฟผ่าหมาก เปิดไฟผ่าหมากแล้วก็ปรับกระจก อ่าเตะข้างนู้นติดแล้ว อ่ะเดี๋ยวเช็ดแล้วก็ประกบอันเนี้ยกดเข้าไปได้เลยแดงเดี๋ยวนั้นแกะข้างนู้นก่อน โอเคนะครับเสร็จแล้วนะก็เหลือข้างนู้นลืมเสียบปลั๊กไฟเลี้ยวประจำ เดี๋ยวแกะมาแปะแกะมาเสียบใหม่ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมกันนะผู้ชมหกท่านนะ เดี๋ยวผมจะทำซีวิกอีกคันหนึ่ง นี่ มาจอดรอแล้ว เปลี่ยนเฟืองกระจกด้วยเปลี่ยนมอเตอร์ด้วยนะครับ Civic เอฟ ดี คันนี้นะเดี๋ยว captiva คันนี้ลงก่อน เรียบร้อยจริงๆแล้วครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันนะครับก็ เดี๋ยวผมจะไปตัดเป็นคลิปมาให้ดูตอนที่ ผมทุบ ตัวเฟืองเข้าในรถเนาะไอ้เข้าตัวเฟืองเข้ากับแกนนะเพราะว่าที่ผมถ่ายเนี่ยผมต้องการให้เห็นตอนที่ถ่ายตอนที่เอา แกนเข้ากับเฟืองเพราะมันเข้ายาก แล้วก็วิธีการแกะนะครับเข้าไปดูในช่องได้นะผมมีอธิบายไว้อย่างละเอียดมาก <laughs> ถ้าอยากได้เฟืองกระจกเข้าไปดูในคลิปนะครับกด description ลงมานะครับมีร้านที่ขายอยู่ทักเข้าไปถามเขาโดยตรงได้เลยนะไม่ต้องทักหาผมนะทักหาคนที่เขาขายเฟืองได้เลยนะผมมีหน้าที่สอนอย่างเดียวแล้วก็เวลาผมติดตั้งผมก็สั่งจากเจ้านั้นแหละ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับแล้วเดี๋ยวบ่ายๆเดี๋ยวจะมาอีกรอบนึงเดี๋ยวจะทำ Civic เอฟ ดี นะเดี๋ยวจะรื้อมาก่อนคันนั้นจะเปลี่ยนสองอย่างเลยเปลี่ยนทั้งเฟืองทั้งมอเตอร์เลยครับลาไปแต่เพียงเท่านี้จริงๆครับสวัสดีครับ
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ